สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่วันนี้ Cooking Eating กับอเล็ก พามาหาวัตถุดิบกัน เดี๋ยวเราออกไปหลังนาที่เป็นหินดำๆนะครับท่านผู้ชม เราไปหาหอยกันวันนี้ จะได้สักกี่ตัวยังไงก็ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ น้ำลงเยอะเริ่มลงนะครับเนี่ย เราไปทางนู้นเลยครับ นี่ ทางด้านนู้นที่หลังนาดำๆนะครับ นี่หาดทรายสวยมากครับเนี่ย ช่วงน้ำลงนี่ สวยงามสวยงามสวยงาม อ่ะเดี๋ยวเรา ไปเจอที่ แหล่งหอยแล้วกันนะครับเดินหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจอเดี๋ยวได้ชมกัน นี่วันนี้มากับ ลูกชายนะครับ แล้วก็หลานตัวเล็กนะครับ เก่งวันนี้เขา ช่ำชองมาหากันบ่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะได้อะไรกี่อย่างแล้ว นี่เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ หาเรื่อยๆนะครับหาเรื่อยๆ นี่ครับปกติถ้าเผื่อน้ำขึ้นนะครับหินนี้จะจมนะครับ จะมองไม่เห็นทิวหลังนาอย่างนี้นะครับ นี่ ลดมากนี่ ครับตอนนี้เราก็มาถึงแหล่งที่เราจะหาหอยขมทะเลแล้วนะครับ นี่ต้องหลังนาเขาเรียกหลังนานะครับ นี่หาดที่เราข้ามมาเมื่อกี้นะครับ ช่วงน้ำลง นี่หลังนาที่เรายืนอยู่ อ่ะเดี๋ยวเรามาหาดูว่าเจอกันกี่ลูก นี่ครับวิธีหานะครับเนี่ยคือเราก็ หาหินขึ้นมา บางทีหอยมันก็เกาะอยู่ที่ใกล้ๆหินนะครับ พลิกหินขึ้นมาแล้วก็เก็บหอยเสร็จก็เราพลิกหินกลับไป เพื่อที่จะให้หอยเข้ามาอยู่ใหม่นะครับ แล้วเจอหอยอีกแล้วนี่หอยขม นี่หอยขมทะเลอย่างนี้เลยครับ เนี่ยเราสามารถไปปรุงได้หลายเมนูทีเดียวนะครับ นี่ครับหอยขมนะครับ เป็นเมนูเด็ดมากๆนะครับ ในเกาะสมุยนะครับ หอยขมทะเล เป็นเมนูที่หากินได้ยาก ตามฤดูกาลเหมือนกันครับนี่เมื่อกี้ตามปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยนะ เดี๋ยวยืนขึ้นหน่อยยืนขึ้นหน่อย ยืนขึ้นมาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดู ละเอียดหน่อยนี่ นี่นะ หอยขมเดี๋ยวดูด้านหลังหน่อยด้านหลังหน่อย นี่จะอยู่อย่างนี้เลยครับ หอยขมทะเล
พี่เก่ง
นี่ครับดู
เองไม่ได้ทิ้งแล้ว
ลักษณะก็จะอยู่อย่างนี้เลยครับ
ไม่ต้อง
ทับของมันนะคือที่ปากของมันเป็นเหมือนหินเลยนะครับ เขาเรียกว่าหอยขมทะเลนะครับ วันนี้ Cooking Eating กับอเล็กก็ พาท่านมาหาวัตถุดิบธรรมชาติจากทะเล เพื่อไปแปลงเป็นเมนูอะไรสักอย่างหนึ่งให้ท่านได้ชมนะครับ แข็งแรงมีพละกำลังเยอะลูกชายนะครับ ที่นอนอยู่ตัวนึงครับเนี่ย นี่ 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 นี่หอยครับหอยขมทะเลนะครับ นี่ ไม่ใหญ่ตัวนี้แต่ก็กินได้แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปสุดหลังนาตรงนู้นเลยครับ ชมกันไปเรื่อยนะครับเดี๋ยว ได้เท่าไหร่เดี๋ยวไปปรุงอะไรก็ติดตามกันไปดูนะครับ นี่อยู่นี่เองครับ นี่ หอย โอ้สวยมากเลย นี่ครับ นี่ได้ไม่เยอะที ไม่กี่ลูกนะครับแต่เราก็หาเรื่อยๆแต่ดูว่าเราได้หอยวันนี้ Cooking Eating กับอเล็กพาไปปรุงอะไรกัน อ่ะเราหากันต่อครับ
พ่อลงกันไปยกไปนกอะไรด้วยนึงห้าอะไรมากันก็
นี่คนนี้มืออาชีพมากลูกชายคนนี้ลูกชาย หลานสาว ชอบเล่นน้ำทะเล สบายนะครับสมุยสวยงามมากๆนะครับ ยามเย็นก็มาหาหอยเสียบ หาหอยขมทะเลไปปรุงอาหารกันครับ แต่ว่าช่วงเช้าก็จะเป็นพวกวายนะครับเขาเรียกว่า ต่อวายช่วงเช้าๆนะครับ ครับท่านผู้ชมเราไปหาหอยขมทะเลมาก็ได้มาพอได้แกงนะครับ เดี๋ยวเราจะสับท้ายแล้วก็แกงทั้งลูกไปเลยคือหอยขมทะเลหรือว่าหอยขมนาเนี่ย มันแตกต่างกันนะครับหอยขมทะเลนี่คือจะมีทับเนี่ยนี่ท่านดู ทับมันจะเป็นหินนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ ผมจะมีภาพก่อนที่เก็บมาเนี่ยมัน กับพริบตาได้เลยท่านดูในคลิปที่ต้นๆแล้วกันนะครับสังเกตให้ดีเราแกงทั้งเปลือกเราจะไม่แกะเนื้อ เพื่อที่จะมาดูดนะครับคือ หมายความว่าสับแต่ท้ายอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวเราแกงกันทั้งลูกแล้วก็ แกงหอยขมทะเล ใส่ใบชะพลู แล้วเราดูดทั้งลูกอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยเดี๋ยวสับท้ายก่อนนะครับแล้วก็ไปแกงกันนะครับ ติดตามกันไปดูนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง แกงหอยขมทะเลกับใบชะพลูวันนี้นะครับ Cooking Eating with Alex นะครับหรือว่าปรุงกินกับอาเล็กพามาทำของเพื่อนบ้านกันอีกนะครับ นี่กว่าจะได้มาขนาดนี้ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมง เดี๋ยวเรามาสับท้ายกันก่อน นี่ครับแล้วก็สับได้หลายลูกแล้วเหมือนกันแข็งมากครับเนี่ย นี่ท่านมาดู เดี๋ยวจะดูว่ามันแข็งยังไงนี่ นี่ท่านดูว่า ขดเคี้ยวเลี้ยวรสของมันดูขดอยู่เหมือนหินเลย นี่ มีปาก แข็งมากนี่กว่าจะได้กินต้องซีซั่นของ เขาอย่างเดียวนะครับ คือหอยเนี่ยหากินได้เวลาช่วงน้ำลดเท่านั้นนะครับ หอย ทะเลนะครับ หอยขม นี่ก็เหมือนกับหอยขมนาแต่ว่าลูกมันใหญ่กว่าโตกว่าแล้วแข็งกว่าแข็งมากเวลาสับท้ายแข็งมาก นี่ก็ได้หลายลูกแล้ว เดี๋ยวตามกันไปดูว่าแกง ได้แกงเวลาไหนนะครับ แล้วออกมายังไง ติดตามกันไปตลอดนะครับ ปรุงกินกับอาเล็ก พามากินหอยขมทะเลกันทีวันนี้เรียบร้อยเลยครับสับท้ายเรียบร้อยแล้ว นี่ มาดูครับโอ้ไม่เอว นี่เรียบร้อยนะครับสะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปแกงกันเลย มาครับมาเอาใบชะพลูกันก่อน เดี๋ยวไปใส่แกงคั่วหอยขมทะเลวันนี้ หอมๆ มาครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเราก็มาหั่นใบชะพลูนะครับเตรียมที่จะแกงที่จะปรุงกัน นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ใบชะพลูหอมมากเวลาโรย ลงบนแกงเวลาเราปรุงสุกนะครับนี่หอยก็พร้อม ครับหอยตัวใหญ่มากวันนี้ยอดเลยหอยขมทะเล นานทีปีครั้งนะครับกว่าจะได้กิน ตั้งกระทะตั้งหม้อเลยครับ ใส่น้ำปลายกะทิลงไปนะครับ แล้วตามด้วยน้ำหัว ใส่น้ำหัวตามไปเลยนะครับไม่ต้องให้เข้มข้นมากเกินไป ละลาย แล้วก็ใส่เครื่องแกงนะครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ตามชอบตามด้วยกะปินะครับ เราปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ก็ตามด้วยผงปรุงรสนะครับแล้วก็หยดน้ำปลาลงหน่อยนะครับ นี่คนละลายน้ำแกงเริ่มเดือดก็ใส่หอยเลยครับ หอยนี่ใช้เวลาปรุงไม่นานนะครับประมาณ10นาทีไม่เกิน15นาทีนะครับ สุกนะครับ เดี๋ยวพอเดือดหน่อยเราก็ จัดการเอา ใบชะพลูอ่อนๆที่ เราหั่นเอาไว้นะครับโรยลงไป นี่ครับเราก็เอาใบชะพลูที่เราหั่นไว้นะครับโรยลงไป แล้วก็ปิดไฟสุกแล้วครับ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหอมมากๆครับท่านผู้ชม หอมกลิ่นชะพลูใบชะพลู ดีต่อสุขภาพนะครับ หอยขมทะเลนะครับแกงกับใบชะพลูวันนี้ Cooking Eating with Alex นะครับพาท่านมาปรุงกินกับวัตถุดิบสดๆที่เราไปเก็บไปหามาเมื่อกี้นะครับ ไปชิมด้วยกันนะครับ ครับนี่แกงหอยขมทะเลกับใบชะพลูสุกเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ น้ำเหลืองอ่อยเลยดูสวย น่ากินมากๆครับหอมด้วยหอมสุดยอดเลย วัตถุดิบวันนี้สดๆไปเอาหอยไปเอาหอยกัน ไปเก็บหอยทะเลเวลาน้ำลงนะครับ เรามาแกงเรามาชิมกันดูผมจะออก อันนี้คือแกงแบบสดทั้งเปลือกเนี่ย หอม สุดยอด หอมมากๆน้ำแกง ไปลองกินหอย ด้วยกันนะครับ ดูหอย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนื้อหน่อย ครับมันร่วงครับ นี่ดู เดี๋ยวไปจิ้มให้ดูจิ้มไม้นี่เลย ดูท่านผู้ชมดู นี่ดูเนื้อหอยนะครับหอยขมทะเล สุดยอดกินเวลาเคี้ยวหนึบหนึบหนึบอร่อย นี่ นี่ทับมันก็เรียกทับมันเป็นหินเลยครับเนี่ย นี่ครับนี่ท่านผู้ชม นี่ลูกนี้ออกมาแล้ว อร่อย อร่อยมากๆเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับสำหรับวัตถุดิบวันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับอร่อยจริงๆขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ CookingEating with Alex ปรุงกินกับ Alex นะครับ ถูกอกถูกใจคลิปช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของ CookingEating with Alex นะครับ ดูว่า Alex จะพาไปทำอะไรกันต่อใน เมนูหน้านะครับสำหรับเมนูนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับกายและก็สุขใจรวยๆเฮงๆนะครับ มีความสุขกันทุกๆคนทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ